เรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายเจเศรษฐ์ ไทยเศรษฐ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุทัยธานีพรรคภูมิใจไทย วันนี้ ผมมาขอเสนอญัตติด่วนเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาและกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาภัยแล้ง เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เกิดขึ้นจากปรากฏการณ์เอลนิโญ ท่านประธานครับ วันนี้ เนื่องด้วยความกังวลและความร้อนใจกับภัยร้ายแรงที่กำลังสร้างความสูญเสียอันมหาศาลต่อประเทศชาติของเราในทุกมิติ นั่นคือปรากฏการณ์เอลนิโญ ท่านประธานครับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาที่องค์การอุตุนิยมวิทยาโลก หรือที่เราเรียกว่า ดับเบิลยู เอ็ม โอ ได้คาดการณ์สถานการณ์เอลนิโญจะเกิดขึ้นภายในปีนี้ และจะเริ่มตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมีแนวโน้มว่าจะเห็นผลกระทบได้ชัดเจนที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไม่ว่าจะเป็นความร้อนที่สูงขึ้นสภาพอากาศที่แปรปรวนอย่างรุนแรงฝนที่ตกหนักความแห้งแล้งซึ่งทาง ดับเบิลยู เอ็ม โอ ได้ประกาศว่าโลกของเราควรเตรียมรับมือให้พร้อมกับผลกระทบจากภัยพิบัติที่จะตามมา ท่านประธานครับ มีสิ่งหนึ่งครับ ที่ท่านเลขาสหประชาชาตินะครับ ท่านได้กล่าวว่ายุคโลกร้อนได้สิ้นสุดลงแล้วแต่เรากำลังเข้าสู่ยุคโลกเดือดครับท่านประธานหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าก่อนหน้านี้รุ่นพ่อของเรารุ่นพวกเรา เราเจอกับภาวะโลกร้อนครับ แต่ต่อไปนี้ลูกของเราหลานของเราประชากรโลกทั้งหมดกำลังเจอกับสถานการณ์ภาวะโลกเดือดครับท่านประธาน ท่านประธานครับ แล้วเขายังบอกอีกว่า เรื่องสภาพอากาศสุดขั้ว จะกลายเป็นเรื่องปกติใหม่ครับหรือที่เราเคยเรียกว่า new normal ครับท่านประธาน แสดงว่าเราต้องใช้ชีวิตอยู่กับมันครับเราต้องปรับเปลี่ยนครับปรับเปลี่ยนตัวปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้อยู่คงรอดครับท่านประธานครับไม่ต้องไปที่ไหนไกลครับ ที่ประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับที่จังหวัดตากครับเมื่อเดือนเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมามีอุณหภูมิสูงถึง สี่สิบสี่จุดหก องศาครับ ถือว่าร้อนเป็นปรากฏการณ์ครับท่านประธานท่านประธานครับผมอยากให้ทุกท่านดูสไลด์ข้างบนนะครับ ตัวเลข หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับที่อุณหภูมิเฉลี่ยพื้นผิวโลกต่อปีเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จะสูงกว่าระดับก่อนยุคอุตสาหกรรมมากกว่า หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสครับท่านประธานและจะกินเวลาอย่างน้อย หนึ่ง ปีครับท่านประธานครับและยังมีความเป็นไปได้อีก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่อย่างน้อย หนึ่งในห้า ปีข้างหน้า และโดยช่วง ห้า ปีโดยรวมเนี่ยจะเป็นช่วงที่ร้อนที่สุดเป็นประวัติการณ์ครับท่านประธาน ท่านประธานครับผมขอยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ อย่างกรณีนะครับไฟป่าฮาวายนะครับที่สร้างความเสียหายและแรงที่สุดของประเทศสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นผู้คนสูญหายสูญเสียชีวิตทรัพย์สินเงินทองบ้านพักอาศัย นะครับและคาดว่าต้องใช้งบประมาณนะครับกว่า สองแสนล้านบาทครับในการฟื้นฟูครับ และเมื่อไม่นานนะครับอีกหนึ่งตัวอย่างครับที่ประเทศลิเบียครับ เกิดฝนตกอย่างหนักครับทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่ครับวันนี้เราทราบดีอยู่แล้วครับว่าความสูญเสียมากมายมหาศาลขนาดไหนครับท่านประธาน แต่สิ่งที่สำคัญนะครับจากเหตุการณ์นี้นะครับดร.บิลแฮร์นะครับ ซี อี โอ ของสถาบันวิเคราะห์ วิเคราะห์ภูมิอากาศของโลกเนี่ยนะครับระบุไว้ชัดเจนครับว่าภัยพิบัติในลิเบียจะไม่เกิดขึ้นเลยครับถ้าไม่มีฝนตกหนักที่เกิดจากสภาวะโลกเดือดครับท่านประธาน ท่านประธานครับ สิ่งที่นี้สิ่งแสดงให้เห็นว่าเรื่องภูมิอากาศกับสถานการณ์ต่างๆกำลังยากลำบากมากขึ้นครับกับการที่เราจะต้องรับมือ ท่านครับเวลาเกิดปรากฏการณ์เอลนีโญนะครับผลกระทบจะเกิดขึ้นเกือบทั้งโลกครับ จากในภาพครับท่านประธานเราจะมีโซนสีเขียวกับโซนสีเหลืองนะครับแน่นอนครับ ในโซนสีเขียว นะครับเป็นพื้นที่ที่จะได้รับ ผลกระทบนะครับจากภาวะน้ำมากนะครับหรือพื้นที่เปียกส่วนประเทศไทยของเราก็จะเป็นโซนในพื้นที่ที่ แห้งครับท่านประธานครับในเรื่องของอุณหภูมิ ประเทศไทยก็หนีไม่พ้นครับเราถูกจัดอยู่ในประเทศที่อุณหภูมิจะสูงขึ้นครับ ส่วนในเรื่องของฝนนะครับ แน่นอนครับ ประเทศไทยของเราก็จะมีปริมาณน้ำฝนนะครับที่น้อยลงครับแสดงว่าจะแล้งมากขึ้นครับท่านประธาน ท่านประธานครับ ทุกท่านครับเพื่อนสมาชิกครับ จากข้อมูลทั้งวิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์และสถิติทั้งหลายทั้งปวงที่ผมได้พูดมาเนี่ยนะครับเอลนีโญมาแน่ครับ และมีแนวโน้มจะหนักมากครับ หาก ประเทศของเรายังไม่เริ่มขยับตัวยังไม่เตรียมตัวที่จะรับมือจะไม่ทันการครับท่านประธานเพราะเอลนีโญครั้งนี้จะลากยาว สามถึงสี่ ปีครับท่านประธาน ท่านประธานครับ ภัยแล้งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับแน่นอนครับ หนีไม่พ้นครับ คือเรื่องเกษตรกรครับท่านประธาน แล้วผมบอกเลยนะครับวันนี้เนี่ยมันจะกระทบกับเกษตรกรสิบสองล้านคนครับ และหากผลผลิตทางการเกษตรต้องมีต้นทุนที่สูงขึ้นจากภัยแล้งแน่นอนครับมันจะกระทบต่อพี่น้องประชาชนทั้งประเทศไทยครับ วันนี้ใครก็ไม่อยากให้มะนาวแพงผักแพงนะครับหรือราคาอาหารตามสั่งเนี่ย พุ่งสูงขึ้นแน่นอนครับ ท่านประธานครับ มาถึงสถานการณ์ในประเทศไทยนะครับ ท่านประธานครับข้อมูลแรกจากศูนย์วิจัยวิศวกรน้ำและโครงสร้างพื้นฐานมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือได้เปิดเผยว่าสถานการณ์น้ำฝนเนี่ยของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยจะเป็นปีที่แล้งที่สุด ตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาโดยคาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนเพียงแค่ แปดร้อย มิลลิเมตรครับและจะมีน้ำไหลเข้าอ่างเพียงประมาณแค่ เจ็ดพัน ล้านลูกบาศก์เมตรครับ ท่านประธานครับและยังมีข้อมูลนะครับระบุอีกว่าแนวโน้มในอีกห้าปีข้างหน้าลุ่มน้ำเจ้าพระยาจะต้องเผชิญกับความผันผวนของปริมาณน้ำที่มีโอกาสจะแล้งต่อเนื่องและเกิดภัยแล้งหนักในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับท่านประธาน ท่านประธานครับที่ผ่านมานะครับตัวผมเองและทีมงานนะครับก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับทางเจสด้านะครับสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิศาสตร์สนเทศครับเพื่อจะหาแนวทางป้องกันนะครับไปขอความรู้นะครับเพื่อจะได้ทันท่วงทีและมีประสิทธิภาพครับ ท่านประธานครับจากทางข้อมูลของทางเจสด้านะครับได้เปิดเผยให้เห็นว่าประเทศไทยกำลังจะเจอกับภัยแล้งและฝนตกน้อยลงทั่วทุกพื้นที่ครับ และพบพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวัง นะครับภัยแล้งสูงสุด ใน ยี่สิบสี่ จังหวัด หกสิบเจ็ด อำเภอ และ ห้า จังหวัดที่กำลังจะได้รับผลกระทบมากที่สุด คือนครสวรรค์เชียงใหม่ชัยนาทลำพูนและอุทัยธานีครับท่านประธานเป็นสาเหตุที่วันนี้ผมต้องมายื่นญัตติครับท่านประธาน ท่านประธานครับ ผมมันก็สสบ้านนอกนะครับทีนี้ก็ลำบากครับก็ว้าวุ่นกันเลยทีเดียว นะครับท่านประธานครับ ประเทศไทยของเรานะครับจะมีผลกระทบสองเรื่องหลักๆนะครับเรื่องแรกคือเรื่องภาคการเกษตรครับท่านประธานครับวันนี้พี่น้องเกษตรกรอยู่ด้วยความหวังครับ หวังที่หนึ่งหวังว่าราคาพืชผลปีนี้ จะได้ดีมีราคาสูงราคาปุ๋ยราคาน้ำมันราคายาจะมีราคาที่ถูกลงครับ พอปลูกไปแล้วก็หวังที่สองครับหวังว่าพืชผลทางการเกษตรจะสำเร็จลุล่วงไปได้จะมีน้ำเพียงพอชลประทานจะปล่อยน้ำหรือฝนจะตก นะครับแต่ถ้าเกิดภัยแล้งมาเป็นยังไงครับหวังสุดท้ายครับ หวังตายแน่ครับ เพราะว่าข้าวเอ่ยพืชพันธุ์ทางการเกษตรเอ่ยอยู่ไม่ได้ครับท่านประธานทีนี้ต้องมานั่งหวังหวังเงินเยียวยาอยากให้รัฐบาลรีบออกอยากให้รีบจ่ายเพื่อจะเอาตังค์ไปใช้หนี้ นะครับท่านประธานครับ จากข้อมูลนะครับที่ผมได้มานะครับผมขอเรียกร้องนะครับไปทางรัฐบาลนะครับว่าวันนี้เนี่ยนะครับภาคการเกษตรหนักจริงๆครับท่านประธานท่านไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องราคาครับวันนี้ปลูกให้รอดก่อนให้เก็บเกี่ยวให้ได้ก่อนครับท่านประธาน นะครับแล้วการแก้ปัญหาก็วนอยู่หลืบเดิมครับเริ่มจากสำรวจก่อนเลยไปทีละหมู่สองหมู่ทีละตำบลครับมันไม่ทันการจริงๆครับท่านประธาน ท่านประธานครับวันนี้เรามีข้อมูลจากทุกภาคส่วนครับจะอวกาศจะบนฟ้าจะใต้ดินเรารู้ข้อมูลหมดครับเป็นไปได้ไหมครับขีดไปเลยครับกำหนดไปเลยครับพื้นที่นอกเขตชลประทานที่กำลังจะเจอภัยแล้งเนี่ยชาวบ้านไม่ต้องปลูก เดี๋ยวรัฐให้เงินเลย ไม่ต้องเยียวยาเลยครับ ให้ก่อนที่จะต้องเยียวยาครับ พี่น้องเกษตรกรจะได้นำเงินส่วนนี้นะครับไปประกอบอาชีพอื่นเลี้ยงปากท้องครับในภาวะภัยแล้งครับท่านประธาน ท่านประธานครับวันนี้ภาครัฐต้องคิดใหม่ทำใหม่ครับ ไม่อย่างนั้นเราก็วนอยู่หลืบเดิมครับปลูกแล้งตายเยียวยากลับมาใหม่ วันนี้มันโลกเดือดแล้วครับท่านประธานท่านประธานครับและอีกเรื่องนึงนะครับที่เป็นนโยบายรัฐบาลผมก็ ต้องกราบขอบคุณแทนพี่น้องเกษตรกรทุกคนนะครับเรื่องการพักหนี้ครับแต่ก็อยากให้ให้เร็วอีกนิดนึงนะครับ <laughs> ท่านประธานครับอย่างที่สองครับเรื่องน้ำอุปโภคครับท่านประธานปัญหาคืออะไรครับเมื่อภัยแล้งเข้ามาเนี่ยพี่น้องชาวบ้านเนี่ยนะครับเมื่อน้ำประปาหมู่บ้านเนี่ยไม่ไหลไม่มีต้องซื้อครับท่านประธานแล้วท่านทราบไหมครับ ว่าราคาเนี่ยสูงขึ้นเนี่ยหลายสิบเท่าตัวครับ จากคิวละเจ็ดบาทไปคิวละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทท่านคิดดูแล้วกันว่าสิ่งนี้พี่น้องประชาชนต้องแบกรับต้นทุนขนาดไหนท่านประธานครับผมเองมีโอกาสนะครับลงไปในพื้นที่หนึ่งตำบลหนึ่งนะครับในจังหวัดอุทัยธานีเป็นพื้นที่ที่อยู่สุดชายขอบและเป็นพื้นที่ที่แล้งนะครับผมว่าเห็นเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยพื้นที่นี้แล้งมากและมีปัญหาเรื่องน้ำประปามากนะครับท่านประธานผมก็คิดสิ่งที่ทำมานะครับเพื่อเป็นบรรทัดฐานและจะเอาไปใช้กับตำบลอื่นๆในจังหวัดอุทัยธานีนะครับวันนี้ผมขอข้อมูลจากทุกหมู่บ้าน ทุกประปาทุกตัวในในตำบลตลุกดูนะครับถ้าเกิดภัยแล้งตัวไหนจะไม่มีตัวไหนไม่สามารถจะจ่ายน้ำให้กับพี่น้องประชาชนได้ นะครับแล้วผมก็รวบรวมมานะครับท่านประธานครับ มันมีประปาผิวดินนะครับ กับประปาบาดาล ส่วนผิวดินเนี่ยวันนี้ตรงไหนที่ทำได้เราต้องรีบขยายครับ เราต้องรีบหาแหล่งน้ำเพิ่มครับเพื่อมาผลิตส่งให้พี่น้องประชาชนนะครับ ท่านประธานครับและยังมีประปาบาดาลนะครับวันนี้ที่ไหนไหลท่านก็ต้องไปเป่าท่านจะไปทำยังไงแต่ท่านต้องไปทำครับวันนี้ถ้ารัฐนะครับฟังผมพูดนะครับฟังพี่น้องเพื่อนสมาชิกทั้งหมดในห้องนี้พูดท่านต้องลงไปทำครับเดี๋ยวนี้ครับท่านประธานไม่งั้นไม่ทันครับไม่ทันจริงๆท่านประธานครับ สุดท้ายแล้วนะครับขออนุญาตเลยเวลานิดนึงนะครับท่านประธานท่านประธานครับ ปรากฏการณ์เอลนีโญ มันก็ส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ต่อคุณภาพชีวิตประชาชนสูญเสียรายได้ในภาคเกษตรกรรมและภาคเศรษฐกิจโดยรวมทั้งประเทศครับท่านประธาน เราวันนี้เราสูญเสียงบประมาณกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วครับกับการเยียวยาก็อีกไม่รู้เท่าไหร่ครับท่านประธาน ท่านประธานครับ วันนี้ผมขอเรียกร้องให้รัฐบาลประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินครับ ไม่งั้นไม่รอดครับท่านประธานผมยกตัวอย่างง่ายๆตอนสถานการณ์โควิดมาเนี่ยนะครับจากหนักที่กลายเป็นเบาได้ก็เพราะว่าเราใช้กฎระเบียบของสถานการณ์ฉุกเฉินเข้าไปแก้ไขเข้าไปข้ามกฎเกณฑ์บางอย่างเข้าไปตัดทอนขั้นตอนบางอย่างนะครับเพื่อเร่งแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนครับท่านประธานวันนี้ถ้าประเทศของเราอยู่ได้ประชาชนก็จะรอดครับขึ้นอยู่กับรัฐบาลในการดำเนินงานแล้วผมบอกเลยนะครับสิ่งนี้แน่นอนครับเป็นวิกฤตแต่มันก็เป็นโอกาส ถ้าเราเตรียมตัวดีภาคการเกษตรก็ดี เราจะขึ้นมายืนเป็นแนวหน้าของโลกครับ ถ้าเราแก้สถานการณ์นี้ได้อย่างตรงจุดและฉับไวครับขอบคุณท่านประธานที่เคารพนะครับขอบคุณมากครับ
ครับครับขอบคุณมากครับ ตอนนี้มีผู้เข้าชมหนึ่งท่านนะครับเป็นแขกจาก เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากสหราชอาณาจักรนะครับมิสเตอร์แดเนียลโจเซฟคาเดนนะครับ